สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มีเวลาสัก10นาทีไหมคะ ก่อนที่จะออกไปทานอาหารกัน เรามาทำ3ท่านะคะ เรียกว่า burn กันมันๆสัก3ท่านะคะ เดี๋ยวเซตแรกแจ๋จะทำแบบว่าคนที่แบบว่ากระโดดไม่ได้หรือว่า low impact นะคะ ก่อนอื่นขอเช็คเสียงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเพลิดเพลินไปแบบที่ไม่ได้ยินเสียงอีกนะคะ หรือถ้าใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงแจ๋ชัดเจนช่วยพิมพ์บอกว่าชัดเจนหน่อยนะคะ วันนี้คุณเราอยู่บ้านกันเนาะ เรียกว่าในเดือนนี้นะคะ แต่ตั้งใจเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนหน้านะคะแจ๋จะออกซีรีส์นะคะ ก็คือวันละ10นาทีนะคะ ก็ดีพอนะคะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยและสามารถทำได้จากที่บ้านนะคะไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงไหมคะ สวัสดีคุณพรเพียรนะคะ โอเคแป๊บหนึ่งเนาะได้ยินเสียงไหมคะ แต่รอเช็คอยู่นะแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะจะมาชวนออกกำลังกายก่อนที่เราจะออกไปทานอาหารกัน ใช้เวลาไม่เยอะเลยค่ะนะคะ10นาทีเท่านั้นนะคะ ใครมีเวลา10นาทีหรือว่าน้อยกว่า10นาทีก็ได้ทำ 3-5 เซต สวัสดีพี่ไพลินนะคะ มีเวลากันไหม นะคะ หลายๆคนจะบอกแจ๋เสมอว่าความท้าทายอันนึงเลยนะคะสำหรับการออกกำลังกายของพวกเราก็คือมีเวลาน้อยนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาไปยิมนานๆ แต่วันนี้แจ๋จะมาในซีรีส์ที่ว่าขอแค่10นาทีค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะแจ๋ขอดูนิดนึงค่ะว่า เสียงเข้าไหม แป๊บหนึ่งนะคะ คือต้องเปิดเช็คค่ะ เดี๋ยวจะพูดไปคนเดียวอีก <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ได้ยินเสียงไหมคะภาพชัดเจนเสียงชัดเจน ขอบคุณค่ะคุณพรเพียรไป แต่ขอไม่เกิน10นาทีนะคะ โอเค โอเค เซตแรกนะคะทุกคน สิ่งที่คุณต้องมีก็คือร่างกายของคุณแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ที่เอาไว้จิบระหว่างการออกกำลังกายเนาะ อันที่2เลยก็คือ หายใจต้องหัดหายใจให้ได้นะคะ อย่าลืมนะว่าตอนนี้นะคะ การฝึกหายใจสำคัญมาก แล้วเราก็ ควรจะอยู่บ้านแล้วก็ออกกำลังกายกันเอง เพราะฉะนั้นวันนี้3ท่านะคะที่แจ๋จะให้ทำได้ที่บ้านค่ะ และที่สำคัญก็คือคนที่มีปัญหาเข่าขาทำได้ เซตที่1นะคะ แจ๋จะทำแบบที่ไม่ต้องเร่งเร้ามาก แล้วก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องแรงกระแทกมากนะคะ ซึ่งจะทำให้ heart rate คุณสูงขึ้นได้เช่นเดียวกัน เคล็ดลับของมันก็คือแจ๋ทำ3ท่าต่อเนื่องไม่หยุดนะคะ ไม่หยุดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะแล้วมาพักหลังจาก3ท่า พักระหว่างเซตประมาณ 30-45 วิ หรือมือใหม่ก็ประมาณ 1 นาทีได้ ก็จะทำให้คุณได้ high intensity นะคะ ก็คือ HIIT นั่นเองนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคุณจะสามารถที่จะ burn ไขมันได้ทั้งวันเลย โอเค ท่าที่ 1 เป็นท่าที่แจ๋แนะนำให้คนทำทุกคนก็คือ squat นะคะ แต่วันนี้เราจะมาเล่นขาด้านในกันก็คือเป็น sumo squat นะคะ sumo squat นี่ก็คือ ปลายเท้าชี้ออกข้างนอกนะคะจำไว้นะคะ squat เนี่ย ข้อต่อสะโพกเราก็จะได้ใช้ก้นเราก็จะได้ใช้แต่ sumo squat นะคะคือปลายเท้าชี้ออกข้างนอกนะคะเราจะต้องการมาเล่นขาในกันนะคะขาในกันแล้วก็ก้นนะเพราะฉะนั้นค่ะ หรือบางคนเรียกว่าแทงปลาไหลค่ะที่ท่าแรกๆเนี่ยเราอาจจะลงลึกไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ขยับมันไม่เป็นไรนะคะหลังตรงไว้อย่าก้มมากลงเท่าที่คุณลงได้นะคะทำ20 ครั้งนะคะ1นะคะ ตอนขึ้นขมิบก้นค่ะ2ผลักสะโพก3เดี๋ยวจะหันด้านข้างให้ดูนะคะปลายเท้าชี้ออกข้างนอกจำไว้ว่าทำท่าสควอต ปลายเท้าชี้ออกไปทางไหนนะคะเข่าไปทางนั้นไปแนวเดียวกันหลังตรง ลงได้ลึกเท่าที่ลงได้แล้วแต่ความยืดหยุ่นของแต่ละคนทำประมาณ20 ครั้งตอนขึ้นมาผลักสะโพกไปด้านหน้าขมิบก้นคุณจะได้ก้นด้วยนะคะนะ ทำไปเท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ยนะคะเซตแรกอธิบายไปด้วยอาจจะยังไม่นับนะคะโอเคเนาะอย่างนี้นะทำให้ดูก่อนเซตที่นี่นะคะแล้วต่อด้วยท่าที่2นะคะคือท่า Mountain Climber ได้หน้าท้องล่างแล้วก็ heart rate ใครที่ไหวก็ลงไปที่พื้นแต่เซตแรกจะคุณหาโต๊ะเก้าอี้ราวบันได อะไรก็ได้ที่คุณสามารถทำได้ ปลายโต๊ะปลายเตียง นะคะ จำไว้ว่าเก่งหน้าท้อง คอ หลังก้นเป็นแนวเดียวกัน ไม่ก้นโด่ง ไม่ท้องห้อยนะคะดึงเข้ามาดึงเข่าเข้ามานะคะดึงเข่าเข้ามาทำ20 ครั้ง ซ้ายขวานับ1ถ้าใครนับไม่เป็นก็นับไป40 ครั้งค่ะ1 2 3อย่างนี้สลับไปเลยก็ได้ นะคะแบบนี้เนาะ ช้าเร็วเอาที่เราไหว นะคะอันนี้คือท่าที่2ส่วนท่าที่3นะคะก็คือท่า โอ้พูดไปด้วยก็เหนื่อยเนาะนะคะท่าที่3คือ jumping jack แต่ไอ้ jump plank jack นะคะก็คืออยู่ใน position เดิม แล้วกระโดดแยกขาออกนะคะ แบบนี้เนาะ ทำได้ไม่หนักเกินไปใครแข็งแรงแล้ว เซตที่3ทำที่พื้นนะคะโอเคนะคะขอดูก่อน สวัสดีคุณสิงห์ดงคุณนกเล็กคุณ พระพลพัฒน์หรือเปล่าจะไม่แน่ใจนะคะไม่เป็นไรเราทำกัน3ท่าต่อเนื่องจะเริ่มทำแล้วนะคะก็จะพูดน้อยลงแล้วนะคะโอเคก่อนทำก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ร้อนมากเลย อย่าลืมจิบน้ำนะคะชาที่จะใช้จิบก็จะมีทั้งชา NRG แล้วก็ชาเขียวของ Herbalife นะคะก็จะช่วยให้ burning ได้มากขึ้นด้วยโอเคจะไปเซตที่1แล้วหันด้านข้างให้ดูนะคะจะพูดน้อยลงแล้วนะ1 2ทำไปพร้อมกันได้นะคะ3ผลักสะโพกมาเยอะๆค่ะขยิบก้นผลักสะโพกไปด้านหน้า5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ท่าที่2นะคะ Mountain Climber นะคะ1 2 3 4นับไปเลยนะคะ ต่อด้วยจำแพงแจ็คนะคะ กดสะโพกลง20 ครั้งนะคะ จบ1เซตค่ะ ขณะนี้ heart rate อยู่ที่100นะคะเซตที่1ค่ะ โอเคอย่าลืมนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ลองทำตามเลยค่ะ พักประมาณ1นาทีพอนะคะ สวัสดีพี่ขวัญ ใครยังไม่ออกไปกินข้าว ทำตามแจกสัก1เซตนะคะ 1-2 เซตได้ค่ะ แต่ถ้าให้แนะนำก็คือ จับเวลาดูค่ะ ทำสัก 3-5 เซตนะคะระหว่างเซตก็ พัก1นาทีค่ะตอนนี้ heart rate อยู่ที่128นะคะ เดี๋ยวจะคอยบอกเป็นระยะเนาะ ก็คืออยากให้เราอ่ะได้ heart rate ประมาณโซน2โซน3ค่ะ นะคะ อย่าพักนานกว่า1นาทีนะคะเวลาพัก ถ้าเราเหนื่อยเยอะหายใจเข้าลึกๆกั้นไว้7 8 9 10ผ่อนออก หายใจเข้าออกช้าๆคุณได้ออกซิเจนเพิ่มขึ้น heart rate คุณก็ตกลงเห็นไหมแต่ก็จะเหลือ108ละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็เริ่มแล้วนะคะเราจะทำกันประมาณ 3-5 เซตนะคะคือคุณมีเวลาเท่าไหร่ทำเท่านั้นแต่อย่าต่ำกว่า3เซตละกันเนาะ โอเคนะคะแต่จะกด นาฬิกาของแจ๋ไว้ประมาณ45วิเนาะเพราะว่าจะดูคอมเมนต์ไปด้วยสวัสดีพี่สุมาลัยนะคะโอเคพร้อมเซตที่2ไหมทำตามลำดับความแข็งแรงของคุณจะเร็วจะช้าอยู่ที่คุณทำให้ครบ20นะคะโอเคท่าที่1จำไว้นะคะฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่เผาผลาญไขมันดีแต่วันนี้จะเน้นกล้ามเนื้อมัดในคือซูโม่สควอตปลายเท้าชี้ออกข้างนอกทำ20 ครั้งหลังตั้งตรงไว้ล้อลงลึกๆพยายามให้ก้นต่ำกว่าเข่านะคะก้นต่ำกว่าเข่าขึ้นมาบิบก้นผลักสะโพกขึ้นมาบิบก้นผลักสะโพกขึ้นมาขมิบก้นผลักสะโพกนะคะผลักสะโพกเท่าไหร่แล้วล่ะ <laughs> นะคะ8 8ละกัน <laughs> 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ขมิบก้นได้ก้นด้วยนะต่อค่ะ ใครเดี๋ยวเซตที่3นะเราจะลงที่พื้นกันนะคะใครไม่ไหวก็ทำตามไปตรงนี้ค่ะ เซตที่2ผ่านไป สวัสดีพี่อ๋อย พักค่ะ ระหว่างพักก็จะชวนคุยไปนะคะ โอเคมีใครเข้ามาบ้างขอแอบดูตรงนี้นะ เป็นไงคะได้ลองทำตามไหม ถ้าไปมองจากกล้องนี้แต่ก็จะมองไม่ค่อยชัดเนาะเหงื่อก็จะเริ่มมาค่ะ heart rate อยู่ที่146นะคะวันนี้มาชวนทำ HIIT นะคะ โอเค นะคะมาถึงเซตที่3นะ ยังมีเวลาพักอยู่ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ใครช่วงเช้ายังไม่ได้ทำก็ แชร์วิดีโอนี้ไว้ดูตอนบ่ายก็ได้นะคะ หัวใจสำคัญของการทำ HIIT คือต้องมีน้ำค่ะ จิบนะคะอย่ากินทีละเยอะๆตัว NRG ที่แจกกินอยู่เนี่ย นะคะตัว NRG จะเป็นชาที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนนะคะก็คือว่าง่ายคุณสมบัติของตัว Natural Raw Guarana เพิ่มออกซิเจนเข้ามาในอากาศก็ทำให้เวลาเราออกกำลังกายเราแบบสนุกขึ้นนะคะแล้วก็กระปรี้กระเปร่าตามธรรมชาตินะคะโอเค เซตที่3ครบเวลายัง ครบเวลาหรือยัง โอเคค่ะครบแล้ว ต่อนะคะเซตที่3แล้วนะ อ่ะคราวนี้เซตที่3ค่ะจะเริ่มเป็นแบบว่าถ้าคุณแข็งแรงขึ้นคุณสามารถเพิ่มเวท คุณสามารถเพิ่มเวทนะคะ ถือเวทถือกระสอบข้าวถือขวดน้ำถือถุงข้าวอะไรก็ได้ที่คุณมีที่บ้านที่มันเพิ่มน้ำหนักอย่าลืมนะปลายเท้าชี้ออกข้างนอกเพราะเราทำซูโม่สควอตนะคะตั้งตัวตรง ขมิบก้น ขึ้นผลักสะโพกขมิบก้นนะคะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค วางไว้ก่อนเลย และไปต่อนะคะแข็งแรงขึ้นแล้วระดับของความชันจะทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้นอยู่กับพื้น ก็ทำให้คุณเหนื่อยได้นะคะโอเคนะ ครบแล้วนะคะ Heart rate ตอนนี้นะคะ อยู่ที่130ค่ะ พัก1 นาที จะเห็นได้ว่า เราทำไปประมาณตอนนี้คือ ประมาณ6นาทีเนาะ ถ้าคุณมีเวลาเพิ่มก็สามารถทำได้อีกเซตหนึ่ง เดี๋ยวแจ๋จะชวนทำอีก1เซตนะคะ ตอนนี้ ไลฟ์มา14นาทีแล้ว แต่เป็นเพราะว่าเซตแรกเรามีการอธิบายกันด้วย ก็จะสังเกตได้ว่าแจ๋พูดได้ประโยคสั้นลงเพราะหัวใจมันเต้นแรงขึ้นตอนนี้ heart rate 148 นะคะ ทำมันสัก3ขั้นต่ำ3เซตค่ะถ้าคุณมีเวลาวันหนึ่งเนี่ย ประมาณ 5-10 นาทีคุณสามารถเลือกเซตออกกำลังกายแบบนี้ เลือกทำได้อาจจะตอนเช้าเซตหนึ่งคือจะบอกเลยว่า คุณจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะค่ะแต่ใช้เวลานั้นอย่างมีคุณค่าแล้วก็ทรงคุณภาพ นะคะแป๊บนึงเนาะ เอ๊ะทำไมภาพค้าง ค้างไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะเล่นอีก1เซตนะคะเพราะตอนนี้มัน14 15 นาทีละ เผื่อบางคนจะไปกินข้าวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชาที่จ๋าดื่มอย่างที่บอกจ๋าใช้ชา2ตัวนะคะคือชาเขียวแล้วก็ชา NRG นะคะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็จะเป็นตัว NRG ตัวนี้นะคะ มองเห็นไหม เนาะชา NRG นะคะแล้วก็ตัวชาเขียว นะคะผสมกันค่ะ ชาเขียวเนี่ยก็เหมือนที่เรารู้อยู่แล้วว่าคนจีนเนาะทุกคนเนี่ยต้องกินคนจีนคนญี่ปุ่นนะมักจะทานชาเขียวนะหลังมื้ออาหารพวกอาหารมันหรืออะไรพวกนี้เพราะคุณสมบัติของชาเขียวก็คือช่วยเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องลดไขมันคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆด้วยแล้วก็ตัว NRG นะคะทำมาจากพืชพื้นเมืองธรรมชาติคือ natural raw guarana เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ว่าง่ายๆถ้าจะเปรียบเทียบเห็นภาพทำไมจะใช้2ตัวนี้ผสมกันเนาะ2ตัวนี้ค่ะ NRG ก็เหมือนกับเรา ชาเขียวเนี่ยเหมือนคุณจุดไฟอะเปิดไฟทำความร้อนในร่างกายส่วนตัว NRG ก็เหมือนกับคุณเอา พัดมาพัดให้ไฟมันโหมแรงขึ้นเวลาที่คุณออกกำลังกายเวลาที่คุณอยาก burn ไขมันเนาะคุณก็สามารถใช้ตัวนี้แทนเครื่องดื่มในประจำวันได้มันก็เหมือนคุณวิ่งเหยาะๆได้ออกกำลังกายนะแล้วก็สำคัญไม่มีน้ำตาลเลยไม่มีน้ำตาลและไม่มีสารทดแทนความหวานใดๆทั้งสิ้นนะคะอร่อยค่ะคุณสามารถฝานมะนาวแจ่ชอบมากๆเลยคือปกติแบบนี้ใส่น้ำแข็งเยอะๆผสมชา2ตัวเสร็จปั๊บก็ ใส่น้ำ ฝานเลมอนนะคะใส่ลงไปหรือผลไม้ที่เราชอบก็ได้นะ ที่แจ่ชอบมากๆคือสตรอเบอรี่ นะคะถ้าใครสนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับ2ตัวนี้แคปหน้าจอแล้วถามแจมาได้ นะคะโอเคเราไปถึงเซตที่4กับไอ้เซตที่5กันนะ เซตที่5แล้ว เซตที่5อย่างที่บอกนะคะใครทำไม่ไหว ใครที่ รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปให้ทำแบบเซตที่1 2 3ของแจ๋แต่ถ้าใครที่แบบพอไหวลองทำไปที่พื้นดูแล้วก็เพิ่มเวท มาถึงเซตที่ 5 กันนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนเซตที่ 5 ค่ะ sumo squat 20 ครั้งนะคะ ตั้งตัวตรงดำรงสติให้มั่นนะคะ หายใจ ออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าผลักสะโพก ผลักสะโพกขมิบก้นผลักสะโพกขมิบก้นนะคะ เวลาที่เราทำท่าสควอตสิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คืออย่าบีบหัวเข่า ผู้หญิงหลายคนก็คือ แบบ เขาเรียกว่าอะไรชินกับการหนีบหัวเข่านะคะ แต่ตอนนี้เราต้องการให้ ปลายเข่าเรากับปลายเท้าไปในทางเดียวกัน นะคะ โอเค ต่อไปถึงท่าที่ 2 และท่าที่ 3 ต่อเนื่องกันนะคะ Mountain Climber กับ Plank Jack นะคะ สะโพกไม่ยกนะคะ ทำ20 ครั้งค่ะ20 ครบพอดี heart rate เท่าไหร่133ขออนุญาตดูก่อนนะ โอเค อุ้ย ยืนดีกว่า เขาบอกว่าเล่นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งนั่ง โอเคค่ะ ก็ ตั้งแต่ ช่วงปลายเดือนขึ้นไปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแจ๋จะมีซีรีส์ใหม่ ก็คือ แต่10 นาที วันละ10 นาทีก็พอก็ดีพอแจ๋ตั้งมันชื่อว่าแบบนี้ จะเป็นความง่ายมัน เรียกว่าระดับความง่ายความยากไม่ง่ายค่ะไม่ยากค่ะสำหรับผู้เริ่มต้น นะคะแต่ว่าคนที่แข็งแรงแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมี option ให้คุณสามารถทำในแบบที่ยากได้ นะคะ ก็ยังหายใจไม่ทันอยู่นะขณะนี้ หัวใจอยู่ที่130คุณจะเห็นได้ว่าแคมแค่5เซตนี่แหละค่ะ แต่ถ้าคุณเลือกการออกกำลังกายที่ถูกต้อง คุณก็สามารถที่จะ ใช้พลังงานได้นะคะหรือเขาเรียกว่า high intensity นะคะจริงๆซีรีส์ high intensity สำหรับ low impact หรือมีแรงกระแทกน้อยเนี่ยเดือนที่แล้วแต่มีทำไว้แล้วสำหรับคนที่เข้าโปรแกรมนะคะแบบ499นะคะหรือแบบรายเดือนก็จะได้ตรงนี้ไปด้วยคุณสามารถทำได้เองที่บ้านแต่อย่ารู้ว่าพวกเราอยู่ใน ในยุค work from home เนาะ new normal ต้องอยู่บ้านกัน เพราะฉะนั้นค่ะ เราสามารถออกกำลังกายที่บ้านได้ แล้วก็ได้ผลเหมือนกันนะ ยิ่งเรารู้ว่าเราต้องอยู่บ้าน เรายิ่งต้องพยายามหาทางที่จะขยับเขยื้อนร่างกายนะคะ โอเคเนาะ อย่าลืมค่ะ สุดท้ายค่ะ เล่นเสร็จแล้วหายใจค่ะ ผ่อนคลายคูลดาวน์นิดนึง หันข้างแบบนี้แล้วกันนะจะได้เห็นเนาะ หัดหายใจเข้าท้องป่องเนาะ แล้วหายใจออกผลักออกไปให้หมดนะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกก็ไล่ออกมาให้หมดนะคะ หายใจช้าๆ คุณก็จะหายเหนื่อยได้เร็วขึ้นนะคะ หายใจเข้า ค่ะ ก็จะดีขึ้น ตอนนี้หัวใจก็เริ่มลงมาแล้วเหลือ 113 นะคะ ก็สามารถพูดอย่างปกติได้แล้ว พูดเป็นประโยคยาวๆได้แล้ว ต่อให้เราไม่มีนาฬิกาจับ heart rate เราก็สามารถสังเกตได้จากการที่เราพูดนี่แหละ พูดสั้นพูดยาว พูดเหนื่อยพูดมากเหนื่อยน้อย ดังนั้นนะคะ เวลาที่เรา การฝึกหายใจเนี่ยสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะ เราอยู่ในยุคที่ ปอดเราสำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นการฝึกหายใจนะคะดีมากๆ หัดหายใจให้ลึกนะ นอกจากเรียกว่ากลับมามีสมาธิกับตัวเองได้แล้วนะคะกำจัดความเครียดนะคะ แล้วก็ยังทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แจ๋ก็ฝากไว้สำหรับเช้าวันอาทิตย์นะคะ ให้คุณออกกำลังกายเองได้จากที่บ้านสำหรับท่านที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็รูปร่างนะคะอยู่ที่บ้านก็สามารถทักถามแจ๋มาได้แจ๋มีโปรแกรมทั้งแบบที่มีตัวช่วยและไม่มีตัวช่วย โปรแกรมออกกำลังกายแบบทั้งแบบผู้ที่บาดเจ็บ แล้วก็ผู้ที่เริ่มแข็งแรงแล้ว อยากจะขยับข้อต่อ อยากจะเพิ่มความแข็งแรง ก็สอบถามเข้ามาได้ ทักถามแจ๋เข้ามาได้นะคะ ผ่านทาง inbox นะคะ ทาง Facebook ก็ได้ หรือว่าทาง LINE นะคะสำหรับท่านที่อยากติดตาม LINE ก็เป็น LINE แอดมีเครื่องหมาย at sign นะคะ แล้วก็โค้ชแจ๋เลยนะคะ COACHJE โค้ชแจ๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ให้นะคะ ติดตามทั้งไลฟ์ออกกำลังกาย เทคนิคดีๆสำหรับคนที่อยาก ลดหุ่นนะคะ ฟิตหุ่นในวัย 40 บวกอย่างแจ๋นะคะ 47 ย่าง 48 แล้ว ก็คุณสามารถติดตามได้ แล้วก็ช่อง YouTube ลดพุง ลดปวดหลังเปลี่ยนชีวิตพังให้ปังได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ